สวัสดีครับ ผมช่างบอมออโต้ทรัคครับวันนี้ เตรียมส่งงานลูกค้าเชียงใหม่นะครับคันนี้เป็นรถมือสอง รถมือสองพร้อมตกแต่งนะครับดูเลยครับ คันนี้ ทำความสะอาดแล้วแว็ก เก็บงานเบาะตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ของเดิมมันเป็น ลาย ลายกำมะหยี่เราเปลี่ยนเป็นเบาะ หนังนะครับตัวพรมตัวข้างเบาะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว นี่นะครับ คันนี้กุญแจสองดอก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ คันนี้ใช้ได้ทั้งสองระบบมีทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับ ด้านนอกแล้วก็ขัด ขัดแล้วก็แวะทำความสะอาดนะครับ ด้านในก็มี แม่แรงน้ำยาล้างหม้อน้ำเราจัดการให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ พร้อมเดินทางไกล นะครับ เปิดเป็นขยับล็อก เกาะ นะครับ ยกขึ้นไปเลย นี่นะครับ น้องเขาเสียบปลั๊กไฟไว้อยู่แล้วเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้มีเป็นกระจกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ฝั่งนี้ยก เลื่อน ออกมา ล็อกตัวนี้นี่จะเป็นบาร์ด้านล่างนะครับ ยกขึ้นไปเลยนะครับ มันก็จะ มา ตัวนี้ก็จะมีกระจกตัวเคาน์เตอร์เหมือนกันครับเป็นยาง ยก เลื่อนมาเลย กดล็อกนี่เลยครับเป็นบาร์วางของ กดล็อกตัวนี้ กดล็อกตัวนี้ ดึงขาโช้คออกมา ตัวนี้โช้คนะครับ จะมีโช้คกันล้ม นี่ตัวนี้จะจะปิดด้วยอลูมิเนียมลาย กันกระแทกนะครับเมื่อวางของนะเปิดนี่ เกาะเหมือนกัน เกาะเหมือนกัน ยกขึ้นไปเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นดาวไลท์ แอล อี ดี สองดวง ด้านบนเลยครับ ที่แถมพัดลมนะฮะนะครับแถมพัดลมขาทีวีอุปกรณ์ที่ขาทีวีอยู่ในตู้ ตัวนี้นี่อยู่ในบนหัวรถนะครับตัวนี้เป็นถาดใส่ถังน้ำแข็งนะสามารถเลื่อน เลื่อนไปตามเคาน์เตอร์ได้นะครับ ตัวนี้เราจะหลบถังน้ำแข็งให้ ความกว้างที่เก้าสิบ เก้าสิบห้าเซนตัวนี้ ไว้ถังแก๊ส นะครับจะมีกันตกด้วย นะ ตัวนี้มีถังน้ำดี ถังน้ำดีถังน้ำเสีย
ตรงไหนเติมคะ
ตัวนี้เติมครับ ตัวเติมจะอยู่นี่นะครับ
เวลาไปทิ้ง
สังเกต เวลาที่เรากดสายยกตรงนี้ไปทิ้งได้เลย นะครับปั๊มจะอยู่ฝั่งนี้ นี่เวลาจะไปทิ้งก็ยกออกมาเลย นะ เปิดน้ำ เบรกเกอร์น้ำจะอยู่นี่นะ เบรกเกอร์น้ำเบรกเกอร์น้ำนี่กด ที่ใช้ได้เลยนะฮะ ช่องเก็บของสองฝั่ง ช่องเก็บของครับ ปลั๊กไฟสี่มุมสี่จุด นี่นะครับอยู่นู่นอยู่นี่ ตัวนี้ หลุมหม้อเบอร์สามหก นะครับหลุมหม้อเบอร์สามหกขาเตา ขาเตามันจะทำตรงไม่ได้เพราะเวลาเราเลื่อน ขาพับมานี่ ขาพับอยู่นี่นะครับ ขาเตา หัวฟู่อยู่นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ช่องเก็บของ อ่าแบ่งเป็นสองชั้นให้นะครับ นี่เป็นประตูบานปิด แบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ลดระดับลงมา ยี่สิบ เซน เพื่อเล่นระดับข้างล่างก็จะโล่งหน่อยเป็นช่องเก็บของซ้ายขวานะ อืม สวิตช์ไฟอยู่นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ ทั้งหมดใช้สี่สวิตช์
เบรกเกอร์เรากันดูด
เบรกเกอร์ตัวนี้มีกันดูดครับ เบรกเกอร์ตัว main พันสองแอมป์ ด้านบนลูกค้าให้ ปิดอลูมิเนียมลายเพื่อจะให้รับน้ำหนัก เผื่อเขาจะไปทำอินเวอร์เตอร์นะครับ ขาบาร์พับ เพื่อกว้าง อยู่นี่นะครับพับเก็บ ยกขึ้น เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้ นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่มาดูรถนะครับเชื่อใจ ในงานของช่างบอม ผมฝากขอบคุณด้วยนะครับ ขอให้พี่ค้าขายเจริญร่ำรวย ฝากด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปลอดภัยโควิดทุกท่านครับสวัสดีครับ